สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำต้มแซ่บขาหมูมาฝากนะครับ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผม อันดับแรกมาดูส่วนผสมก่อนนะครับวันนี้จะเป็นขาหมูที่เขาเลาะกระดูกมาแล้วนะครับ จะเป็นขาหมูเผาแล้วก็เลาะกระดูกมาแล้วนะครับโจ๊กซื้อมาจากห้างแต่ที่ตลาดก็น่าจะมีนะครับลองไปถามแม่ค้าดูนะครับ เห็ดวันนี้หาเห็ดฟางไม่ได้นะครับจึงเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ มะเขือเทศนะครับเครื่องต้มก็จะมีข่านะครับใบมะกรูดนะครับ หอมแดง รากผักชีนะครับอันนี้เป็นผักชีฝรั่งนะครับหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับ ต้นหอมผักชีครับ เกลือป่นนะครับ ตะไคร้นะครับ มะขามเปียกนะครับ พริกแห้งนะครับคั่วไว้แล้วเรียบร้อยหรือใครจะปิ้งก็ได้นะครับ น้ำมะนาวนะครับ อันนี้จะเป็นซุปก้อนนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีกระดูกนะครับตรงนี้ก็เลยใส่ซุปก้อนไปเพื่อให้น้ำมันกลมกล่อมเพิ่มนะครับพริกจินดาโขลกนะครับ ข้าวคั่วนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ โรยพริกป่นนะครับตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะครับหรือไม่ชอบพริกป่นไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับวันนี้ต้องใช้น้ำราวๆ สองจุดห้า ลิตรนะครับเพราะอยากให้ขาหมูเปื่อยนุ่มนะครับโจ๊กชอบทานนุ่มๆนะครับ ตอนนี้อายุเริ่มเยอะแล้ว ระบบการย่อยอะไรเริ่มไม่ค่อยแข็งแกร่งแล้วครับ นี่นะครับ แล้วก็ตั้งรอเดือดสักครู่นะครับโอเคครับตอนนี้นะครับน้ำโจ๊กเดือดแล้วนะครับ ก็จะเริ่มจากมะขามเปียกนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้น้ำซุปหวานอมเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับ รากผักชีนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ข่านะครับ ตะไคร้ครับผม หอมแดงนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับผม จากนั้นนะครับใส่ซุปก้อนหนึ่งก้อนนะครับเป็นซุปกระดูกหมูนะครับ เดี๋ยวเราตั้งให้เดือดสักครู่นะครับจนมีกลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ขาหมูนะครับ ตอนนี้เดือดมาสักครู่แล้วนะครับเราจะใส่ขาหมูไปได้แล้วนะครับ โอเคครับผมรอสักครู่ให้น้ำเดือดพุ่งประมาณห้านาทีก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทยอยช้อนฟองออกแล้วก็ใส่มะเขือเทศครับ ตอนนี้นะครับเราตั้งเดือดมาประมาณห้านาทีครับก็สังเกตดูว่าถ้ามี ฟองไขมันฟองคราบเลือดแบบนี้นะครับก็ทยอยช้อนออกนิดนึงนะครับ มันจะทำให้กลิ่นไม่ค่อยหอมนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นลดไฟเป็นไฟกลางนะครับ ตุ๋นจนกว่าจะเปื่อยตามชอบนะครับ ซึ่งแน่นอนต้องชิมนะครับ อย่างโจ๊กเนี่ยโจ๊กชอบเปื่อยเลย โจ๊กจึงใส่น้ำเยอะมากนะครับ แล้วก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆจนเปื่อยนุ่มๆเลยครับ แบบละลายเลยครับ ถ้าใครชอบแบบว่าพอเคี้ยวได้ พอหนึบๆนิดนึง มี texture หน่อยก็ไม่ต้องตุ๋นนานขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอตอนที่ตุ๋นเปื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับโจ๊กตุ๋นมาจนขาหมูเปื่อยตามชอบแล้วนะครับ โจ๊กจะเหลือน้ำไว้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ซดน้ำอร่อยมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับโจ๊กจะใส่พริกจินดาโขลกนะครับ เพื่อให้มันเผ็ดอยู่ในน้ำของน้ำ น้ำต้มยำต้มแซ่บเราด้วยนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยเห็ดฟางนะไอเห็ดนางฟ้าครับ ขอโทษทีครับ ปกติโจ๊กใส่เห็ดฟางแต่วันนี้หาซื้อไม่ได้ครับรถกับข้าวเขาหมด นี่นะครับ เดี๋ยวเราเร่งไฟนะครับ แล้วก็รอให้เห็ดสุก สักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้นะครับเห็ดของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเริ่ม โรยผักชีฝรั่งนะครับ อุ้ย นะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติกันเลยนะครับ เริ่มจากเกลือป่นนะครับ เราจะใช้ความเค็มจากเกลือแล้วก็ น้ำปลานะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ที่ซอยไว้นะครับ ใส่หมดเสียดายเสียดาย นี่นะครับ แล้วก็ปิดไฟได้ครับ หลังจากปิดไฟแล้วนะครับ เราก็โรยข้าวคั่วนะครับ นิดหน่อยนะครับ ให้หอมนะครับ พริกป่นนะครับ พริกแห้งคั่วนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ตบท้ายด้วย น้ำมะนาวนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะแบบนี้นะครับ แซ่บมากนะครับ แซ่บในน้ำเลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มแซ่บขาหมูง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ วิธีทำตามนี้เลยนะครับ ในวิดีโอนะครับ อัตราส่วนโจ๊กก็ใส่ไว้ให้ในวิดีโอแล้วนะครับ หรือถ้าใครอ่านไม่ทันนะครับ สามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างนะครับ ในรายละเอียดของวิดีโอได้นะครับสำหรับ YouTube นะครับ Facebook ก็ดูได้ที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ เดี๋ยวโจ๊กจะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญกดแจ้งเตือนในทุกๆช่องทางให้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นจะไม่ทราบเลยนะครับเวลาที่โจ๊กลงวิดีโอใหม่ๆนะครับวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วนะครับขออนุญาตไปทานต้มแซ่บขาหมูของโจ๊กก่อนนะครับแล้วเจอกันในเมนูถัดไปนะครับสวัสดีครับ